ถ้าตาจะให้พี่พูดอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอะ พี่ขอถามตาจริงๆได้ไหม ว่าตกลงตานอกใจพี่หรือเปล่า
ก็ตาบอกพี่เป็นล้านรอบแล้วไงว่าตาไม่ได้ทำไอ้พวกนั้นมันจัดฉากใส่ร้ายตา
พี่ไม่หมายถึงวันนี้พี่หมายถึงตลอดระยะเวลาที่เราแต่งงานกันมาตาเคยนอกใจพี่หรือเปล่า ตาฟังพี่นะ ถ้าเรื่องที่ตาบอกว่าคุณจอมทองทำอะไรกับตาเป็นเรื่องจริงอ่ะ พี่สัญญา ว่าพี่จะให้ความยุติธรรมกับตา แต่ตอนนี้ มันยังไม่ถึงจุดนั้นตา ตาต้องบอกพี่มาก่อนว่าไอ้ผู้ชายที่พี่เจอวันนี้ มันใช่ชู้ของตาหรือเปล่า